โดยเวลาที่เขาให้อาหารเขาเนี่ยให้เขามาหัวอาหารก่อนมาหัวอาหารแล้วเรียบร้อยเขาปั้นเป็นก้อนโดยที่พอปั้นได้ปั้นเป็นก้อนแล้วก็โยนลงไปครับโยนลงไปเพื่อให้มันจมครับแต่ว่าเลี้ยงที่แรกนะครับแต่อยากให้ใหญ่เร็วเขาก็ต้องโซได้โซเสียโดยที่ให้อาหารที่มีโปรตีนสูงเขาก็ที่ใหญ่เร็วครับ
เฮ็ดฟาร์มปลาเนี่ยรายได้คือบ่
เขาจะรุ่นเป็นบอครับเขาจะเป็นบอ โดยปลาเป็นปลาชนิดไหนแล้วบ่อหนึ่งคุณขึ้นได้เท่าไหร่บ่อปลากดผมเนี่ยขึ้นได้แสนโตขึ้นได้แสนโตเนี่ยตัวละแปดสิบสตังค์ต่อบ่อสิบห้ามื้อเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับมื้อนี้ขออนุญาตเช็คอินอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับมื้อนี้ผมพามาเบิ่งความหูเกี่ยวกับปลากดเหลืองไปนะครับไปเบิ่งเฒ่าแก่พุ่นครับนี่ครับคุณนาคุณดาดีครับ
ความจนไม่ได้อยู่ที่หมู่คนขยันแต่จะอยู่หมู่คนขี้เกียจมากกว่าครับฝากไว้ให้คิดครับ
คลิปก่อนหน้านั้นเจ้าเช็คอินอยู่ไส
อ่าพนมไพรครับ
พนมไพรร้อยเอ็ด
ครับ
บ้านนี้เจ้ามาเห็นหยังอยู่นี่
ผมมีธุรกิจอยู่นี่อีกครับหนึ่งธุรกิจครับก่อนที่ผมจะไปต่อยอดตัวนั้นครับ
คือธุรกิจอีหยังครับ
ฟาร์มปลาครับเพาะพันธุ์ลูกปลาพันธุ์ปลาขายครับ
เอาพิกัดมาชัดๆบังบอกพี่น้องก่อนครับ
พิกัดตรงนี้บ้านแห่ใต้ตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
จะเป็นลูกเขยบ้านนี่
แมนครับลูกเขยบ้านนี้ครับ
เออบอกจะสั่นแนวเหรอพ้นสิว่าพ้นโสดไหม
<laughs>
เอาใส่ปลากดเหลืองเจ้ามันเป็นจังไหน
กำลังตรวจครับผมกำลังตรวจว่ามันมีบอนี่นะครับกำลังกำลังเป็นลูกไล่ขึ้นมาครับภาษาฟาร์มเพิ่นเอิ้นเป็นลูกไล่ขาวๆนี่ครับแลนอยู่น้ำแก้วนี่ครับกำลังตรวจว่าได้พอเอาลงไปพักในบ่อดินละบ่อคือเอาพอพันธุ์แม่พันธุ์มาฟักที่นี่ก็เตรียมเอาเข่าบ่อดินเพื่อจะอนุบาลให้เขาใหญ่ขึ้นอีกเพื่อจะจำหน่ายให้ลูกค้าครับ
ก่อนที่ได้ลูกไล่มาเฮ็ดจังไดครับ
เอากรงเนี่ยลงไปในบ่อแล้วก็ที่เอาพอพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยขังใส่ในนี้เพื่อบ่ให้เขากระโดดออกได้
ให้เขาผสมพันธุ์อยู่ได้นี่
แมนครับเอามาเร่งผสมแล้วฉีดจังยังมือแรงยังมือเศร้าผมก็ง่ายพอพันธุ์แม่พันธุ์ออกกระทาไข่ฟักโตนี่แหละครับกระตรวจเบื้องว่ามันผ่านตำใดว่าพอเอาลงบ่อดินหรือบ่ออย่างยังสี่ครับครับหลังจากเป็นลูกไล่แล้วนะครับกะที่มาอนุบาลใส่กับบ่อดินที่เนี่ยไว้ได้นี่เขาก็ตั้งเครื่องสูบก็เอาผ้ากั้นไว้แล้วก็ไล่ปลาเขาแล้วก็ยัดใส่กระสอบเพื่อจะเอาไปจำหน่ายครับหลังจากสิบห้ามื้อขึ้นไปครับ
ระหว่างที่เลี้ยงอยู่นี่ให้หยังมันกินครับ
หัวอาหารปกติครับโดยที่เฮ็ดเป็นเงียจมก็คือปั้นให้มาน้ำก่อนแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็โยนลงครับ
มือหนึงให้จักคาบครับ
มื้อนึงก็ส่วนมากก็สิให้แต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงลำบางมื้อก็ให้แต่ยามมื้อเช้าครับจุดนี้นี่สี่ไร่ครับสี่ไร่โดยที่ผมเฮ็ดเป็นหกบ่อ
ก็มีปลาอยู่หลากหลายชนิดแม่นบ่ครับ
แม่นครับหลากหลายชนิดครับโดยที่ค้ากันโดยจุดอื่นอีกก็มีครับสิบห้าวันผ่านไปไวเหมือนโกหกนี่แหละครับเตรียมส่งลูกค้าจะให้พนักงานเตรียมนับแล้วก็แพ็คส่งลูกค้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพนักงาน
ครับพนักงานพนักงานประจำฟาร์มครับ
คนงานประจำ
ครับครับแมนแมนแมนครับ
เจ้าเว่าออกกล้องเจ้าไปแก้ตัวหลังกล้อง
ครับครับ
ปลาตัวนี้นี่จำนายยังไงครับนี่
ไซส์นี้ถ้าอยู่หน้าฟาร์มผมปล่อยให้อยู่ที่แปดสิบสตังค์ครับ
ให้เขามาเอาเอง
ให้เขามาเอาเองอยู่ที่แปดสิบสตังค์ครับ
แต่ว่าขันบ่แม่นหน้าฟาร์มเด้ครับ
ถ้าว่าแม่นหน้าฟาร์มส่งอีกก็อยู่ที่ราคาตกลงกันครับ
ราคาตกลงกัน
แมนครับจะอีกราคาหนึ่งครับเพราะว่าก็ต้องบวกค่าน้ำมันเข้าไปนำครับกระเป๋ากันตรงๆครับ
ร่างหาพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้แบบคนอยู่ไกลๆเด้ครับเฮ็ดจังได
อ่าส่งได้ครับผมกับส่งครับตกลงราคาเอาปลาอย่างแน่อ่าจังสี่แหละครับประมาณนี้ครับผมส่งฮอดหม่องครับพ่อผมโตเป็นๆเลยครับ
ขายปลานี่ขายดีบ่ครับ
ได้เรื่อยๆครับตลอดทั้งปีครับ
บัดนี้ขายได้เอาเงินไปใส่เบิดครับ
เงินก็อยู่กับข้อยตั่ว
อ่า
เอาเงินคือสิมาอยู่กับเจ้าใส่ว่าเจ้าเป็นพนักงานประจำตกลงเจ้าเป็นเฒ่าแก่ตัวนี้
แม่นค่ะ
โอ้ยข่อยก็ว่าแต่เฮียดอนเป็นเฒ่าแก่บ่เด้เพิ่นเป็นลูกน้องเจ้าบ่
แม่นค่ะ
โอ้ย
ผมสรุปแล้วผมตกกายมาเปลี่ยนพนักงานขับรถเลยครับบัดนี้
เจ้าเป็นพนักงานขับรถแหละถึงแล้ว
<laughs> ครับ ครับ อัดปลาส่งลูกค้ากะทีอยู่ประมาณนี้แหละครับไล่ล่มก่อนครับ ไล่ล่มแล้วก็เปิดออก หมุนครับ ครับหมุนแล้วก็รัดหนังยางครับ
โอ้ของตัวนี้ข่อยเชื่อแล้วว่าเจ้าเป็นพนักงานขับรถ
ส่งครับ <laughs> ประมาณนี้แหละครับตัวนี้คือจัดเตรียมส่งลูกค้าครับบัดนี้ที่นี่ก็แพ็คก็เอาขึ้นรถแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยครับ
อ้ายบ่มีความรู้ใดซอยคำนวณให้อ้ายได้ว่าบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งนี่ความหนาแน่นจังใด
แต่สมมติว่าอ่าบ่อสี่คูณสี่หรือสี่คูณห้าจังเสียอ่ากว้างสี่เมตรยาวห้าเมตรจังเสียมันก็ที่อยู่ได้อยู่ประมาณหลักพันอยู่ประมาณนี้ครับ
แล้วความลึกของน้ำที่เกี่ยวกันบ่ครับ
อ่าความลึกของน้ำนี่จริงๆอ่ะน้ำถ้าหากว่าน้ำเมตรห้าสิบขึ้นไปนะสามารถเลี้ยงได้แล้วครับ
บัดนี้ปลากดเหลืองนี่มันกินอาหารนี่ผิวน้ำหรือใต้น้ำ
กินอาหารใต้น้ำโดยเวลาที่เขาให้อาหารเขาเนี่ยเขาให้เขามาหัวอาหารก่อนมาหัวอาหารแล้วเรียบร้อยเขาปั้นเป็นก้อนโดยที่พอปั้นได้ปั้นเป็นก้อนแล้วก็โยนลงไปครับ โยนลงไปเพื่อให้มันจมครับแต่ว่าเลี้ยงที่แรกนะครับแต่อยากให้ใหญ่เร็วเขาก็ต้องโซได้โซเสียโดยที่ให้อาหารที่มีโปรตีนสูงเขาก็ที่ใหญ่เร็วครับจะเป็นอาหารปลาชนิดใดก็ได้เน้นที่โปรตีนครับถ้าเป็นโปรตีนสูงเขาก็เอาให้เขาได้เลยครับ
บัดนี้จักเดือนยังสิจับขายได้ครับ
ปลากดเนี่ยจริงๆอ่ะสี่เดือนห้าเดือนนี่ก็จับขายได้ครับอยู่ที่ว่าหนึ่งเขาให้อาหารซำใดถ้าเขาอยากเลี้ยงแบบธรรมชาติอยากกินน้ำใดก็เอาขึ้นมาจริงๆเลี้ยงตามมีตามเกิดมันก็ใส่ระยะเวลาโดนเนี่ยถ้าเลี้ยงร่วมกับปลาอื่นเนี่ยห้ามเร่งว่าเอาปลาตัวนี้ไปขายเป็นอันขาดให้เป็นเลี้ยงแบบธรรมชาติให้อาหารเนี่ยว่าให้เนี่ยโดยที่เขาหากินของเขาเองจังสั้นน่ะคือเราต้องเลี้ยงหกเดือนขึ้นไปครับ
เข้าให้อาหารนี่มื้อหนึงควรให้จักคาบดีครับ
คือยังลูกฟาร์มผมเนี่ยลางคนเพิ่นก็ให้สามคาบลางคนก็ให้สองลางคนก็ให้คาบเดียวครับ
แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ครับ
เบิ่งการเจริญเติบโตเอา
แมนครับแต่ว่าแรกๆเนี่ยเขาต้องอัดหัวอาหารดีๆครับเน้นแต่แรกๆครับเพราะแต่เขาใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาก็ปล่อยธรรมชาติครับ
เฮ็ดฟาร์มปลานี่รายได้คือบ่
เขาจะรุ่นเป็นบอครับเขาจะเป็นบอ โดยปลาเป็นปลาชนิดไหน แล้วบ่อหนึ่งคุณขึ้นได้เท่าไหร่บ่อปลากดผมเนี่ยขึ้นได้แสนโตขึ้นได้แสนโตเนี่ยตัวละแปดสิบสตังค์ต่อบ่อสิบห้ามื้อเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
อืมให้ไปคิดเอาเองเนาะ
แม่นครับให้คิดเอาเองครับถ้าว่าจำนวนแบบที่ว่าหากันว่าดราม่ากันอีกครับประมาณนี้ครับ
ภายใต้สโลแกนหยังครับ
ความจนไม่ได้อยู่ที่หมู่คนขยันแต่จะอยู่จะอยู่ที่หมู่คนขี้เกียจมากกว่าครับ
ฝากไว้ให้คิด
ฝากไว้ให้คิดครับ
อันนี้ไอ้ว่าไอ้สิเอาไปปล่อยลงกระช่างได้บ่
ถ้ากระชังบ่มีออกซิเจนห้ามครับขอห้ามลูกค้าเลยเพราะว่าขนาดแม้กระทั่งว่าฟาร์มเองนะครับลังเทียขึ้นมาใส่กระชังไว้เนี่ยเบิดขึ้นครับบ่ได้นอนต้องมันเบิ่งปลาครับเพราะว่ากลางคืนวันที่บ่มีออกซิเจนบ่มีออกซิเจนแล้วเฮ็ดให้ปลาน็อกครับถ้าเอาไปก็คือต้องปล่อยลงดินเลยครับที่เป็นแบบนั้นครับปลาตัวเนี้ยเป็นปลาที่แบบเอาใจยากนิดนึงแต่ว่าลังเทียเนี่ยไปส่งลูกค้าเนี่ยถืออากาศหนาวๆเนี่ยเขาจะแบบคือคือตายเพราะตั้งแต่พอปล่อยลงไปพอข้าวฟื้นขึ้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
แสดงว่าไอ้เอาไปเนี่ยปล่อยลงคลองใส่ไก่ของไอ้บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาครับตัวนี้บ่มีปัญหาเลยเพราะว่าเขาต้องปล่อยเลยครับปล่อยแบบให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดปลาในฟาร์มผมก็มีอ่าปลาน้ำจืดกับปลากดนิลในตะเพียนยี่สบนวลจันทร์แม้กระทั่งว่าปลาคอก็มีทรงครับปลาคอปลาดุกปลาอย่างมีปลาเข็งปลาอย่างมีทรงเบิดครับอยากได้แบบใดมันบ่มันบอกครับ
อืม ส่วนราคาจังมาคุยกันอีกเทื่อนึง
ราคายังมาคุยกันได้ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยเป้าหมายชัดเจนคือต้องการปลากดเหลือง
ครับ
มื้อนี้อยากได้ยักษ์ สองพัน ตัว
ได้ครับ
แต่ว่าก่อนที่ไปตักปลาฝากช่องทางการติดต่อให้พี่น้องนะครับ
ฝากช่องทางนะครับเด้อมาทั้งเพจผมก็ได้นะครับเฮียดอนฟาร์มหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด สี่ หก ห้า เก้า ครับหรือ add ไลน์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด สี่ หก ห้า เก้า ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเฮียดอนหลายๆครับสวัสดีครั
ครับผมขอบคุณครับ
บอัดออกเลยเด้ออัดออกไปเลยโอเคนั่นแหละ
ได้ได้